แตกหมดแตกหมดสี่ล้อแตกหมดเลยโง่มากไอ้ควายเฮียไม้เดียวมึงไม่ต้องมานับห้าศูนย์หกศูนย์เฮียแหละไม่ใช่แก๊งกูอันนี้ครั้งแรกที่มึงโดนโดนส้นตีนกูจำไว้ไอ้สัตว์ ว้ายหายหมด
มีไม้เก่านะเท่ากับไอ้เหี้ยเนี่ยอาวุธเปล่า
ปัดจุดดิ
ตามไปเขียวยุงสะบัดจุดเขียวให้หน่อยดิไอ้เขียวมึงตั้งใจขับไป
เห็นเห็นรถผมไหมพี่กาลิน
ได้ก็ขอ
เห็นเห็นเห็นเขาโคเคนเขาโคเคนฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายที่โดนล่มฝั่งซ้ายที่โดนล่มฝั่งกูไอ้เขียว
อยากรู้มันจะว่ารถมันบังหรือไม่โดน
เล็ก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 บนยอดสุดฝั่งซ้ายที่โดนล่ม
เฮ้ยไปดักลงมาในเมืองหน่อยเพื่อนกูเจอกูเจอฟอร์ดมัน
ไม่ไม่ฟอร์ดมันมาจากโรงพยาบาลในเมืองพี่ตัวนี้แหละตัวนี้เลยพี่
ผมอยู่ใกล้โรงพยาบาลตัวนั้นเหรอเอาให้ได้
หลังแตกหมดหลังแตกหมด
โรงพยาบาลในเมืองด้วย
ไปดักลงมาในเมืองหน่อยเฮ้ยไอ้ลาเต้มึงเอาไป
ดักอยู่ดักอยู่ได้พี่
ไอ้เขียวเขียววนขวาเนี่ยวนขึ้นมาได้ป่ะวนขึ้นมาด้านขวา
วนขึ้นมาแล้วเพื่อนกูวนขึ้นมาแล้วกูวนขึ้นมาแล้ว
ใกล้ๆหน่อยได้ป่ะมึงวนใกล้ไปเว้ยมันมันก็จะแบบเจอรถมันอ่ะ
ได้ได้เพื่อนโอเคเรื่อง
ไปเลยวนไปเลยวนขึ้นเรื่อยๆวนขึ้นลงวัน
ชนฮอกูชนฮอส้มกูชนฮอส้ม
เพื่อนซ้ายมีตำรวจ
ฮอส้มระเบิดฮอส้มระเบิด
วนไปวนไป วนไปเพื่อนวนไปวนไป วนเรื่อยๆวนเรื่อยๆวนเรื่อย
โบสปอร์ตจุดหน่อยโบ
ๆเป็นไงบ้างพี่
วนลงเพื่อนวนลง
วนไปสวยเขียววนไปอีกเขียววนไปอีกเขียวบังให้อยู่
เพื่อนวนอีก
มีใครดัก
ขับข้ามไปเลยขับข้ามไปเลยมึงขับข้ามไปเลยขับข้ามไปฝั่งเลย
ผมกับพี่กาลินดัก
บอกสปอร์ตจุดบอกเพื่อนดิดีวายต้องเอาเพื่อนมาข้ามมัน เฮ้ยมาเตเดียมหน่อยมาเตเดียมหน่อย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แบ่งคนไม่ได้แบ่งคนไม่ได้
ใครดักโรงพยาบาลไม่ต้องมา
กลับมาดักก็ได้
ไปไปไปสวยสวยมึงเหินไกลมากเขียวไปเลยมึงชิวมึงชิวเลยตอนนี้มึงชิวเลย
แตกหมดแตกหมดสี่ล้อแตกหมดเลย
ตรง
ไหน
ฟักทองฟักทอง
ล่วงล่วงล่วงดีวายดีวายมาขับมาขับแล้วยิงไว้มาขับแล้วยิงไว้
ไปเขียวไปเขียวยาวเลย
โง่มากไอ้ควายเฮียไม้เดียวไอ้สัตว์
ไปมาขึ้นรถ
นี่มีรถมีรถพี่ไปเลย ไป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 ลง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 
อ่าได้ศพ กระสุนหมด เออเลยวะ
ซ่อมดิดีวายซ่อมดิ
เดี๋ยวหมดเออหมดตัว เออเคสนี้ต้องเอาเคสรอดนะพี่
เออมันมีบูใช่ป่ะ
อันนี้ไม่มี
ไอ้เขียวไอ้เขียวเดี๋ยวกูล่อเองกูได้มาเคสหนึ่งเดี๋ยวกูล่อเองตำรวจอยู่กับมึงเยอะป่ะ
พี่ตอนนี้เยอะมากเยอะมากเยอะมากรอบเขาโคเคนเลย ได้ทั้งหมดเลยตรงเนี้ย
ที่ตัวโรงพยาบาลในเมืองได้ยังอ่ะ
อ่าได้แล้วครับ
เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูแล้วเข้าไปดูแล้วมันหาย
พี่เขียวน้อยกูไปเขียวนานแล้วเนี่ย
พี่เขียว
เช็คดิเช็คดิ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีบูเหมือนกัน
มีไม้กับมีดปะใช่ปะ
กูเห็นเป็นมีดอย่างไรที่ไม่มีบู
เฮ้ยเบลตำรวจไล่
เรียบร้อยแล้วตะคายลงมาในมือ
ฟังฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกูได้กูได้ศพไม่มีบูเพื่อนกูได้ศพไม่มีบู
ให้ผมไปนั่งไหมให้ผมไปนั่งไหม
ในเมืองในเมืองในเมืองมาดิมาดิ
ได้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 ในเมืองตรง
ไอ้ใครอยู่โซนบนบนมึงก็ช่วยเขียวนะใครอยู่
มึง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 ฟังเสียงรีไวล์ฟังเสียงรีไวล์ไว้นะฟังเสียงรีไวล์ไว้มันจะคอแทงกู
จริงไม่ต้องใช้เลยปากหลาม
ไม่ไม่ต้องร้องอะน้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเชื่อพี่อย่าร้องเพราะสุดท้ายมันใช้รถชน
พออยู่แถวแลบปะพออยู่แถวแลบ
เพื่อนอยู่ในแลบกันหมดใช่ปะ
เพื่อนอยู่ในแลบหมดแล้วใช่ไหมกูอยู่หน้าแลบแล้วกำลังเข้าพวกกูอยู่หน้าแลบแล้วกำลังเข้ากันเสร็จไปแล้วนี่เป็นไงไม้หนึ่งไม้สองนี่เป็นไง
เพื่อนพร้อมพร้อม
ยังโคตรเท่พูดพี่ติดมาแล้ว Alright, let's move. Let's go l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 et's go
Let's go now let's go now.
เข้าไปลืมไปปะ
มาเนี่ยผมเอาศพเข้าไปไว้ให้มาเนี่ยมาเนี่ย
กูเองกูเองมันจะหายคามือกูแหละอีกนาทีนึงมันหายละมีดเนี่ย
โดนกูย้ำ
It's okay
มึงหายเลย
มึงฟังกูนะมึงไม่ต้องมานับห้าศูนย์หกศูนย์เฮียอะไรไม่ใช่แก๊งกูครับเนี่ยอันนี้ครั้งแรกที่มึงโดนโดนส้นตีนกูจำไว้สัตว์
Feeling good Say good
ถ้ามีปัญญาปล้นน่ะไอ้เหี้ยมึงมีปัญญาซื้อบัตรประกันหน่อยกูไม่อยากจะย้ำกูเลยกูสงสารเหี้ย
ดู ดูดูดูสมเพศจัดไอ้เหี้ยไม่ที่มึงมึงอย่าไปคิดว่ากูกลัวพวกมึงนะอันนี้เอาตรงๆเลยไอ้เหี้ยตีกับพวกมึงไปก็รู้มือเอาตรงเสียเวลาไอ้เหี้ย
ลองนะลองนะ
เอ้ยคนเราไม่ครบไม่ใช่หรอเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนี่
เอ้ยไปไปน่ะเนาะ
พอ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 
ไอ้เหี้ยเมาหมัดแล้วตอนนี้เมาหมัดแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่
บอกแกมือขึ้นใหม่แล้วพรุ่งนี้จะได้มีไฟ
แล้วเขาไปนอนกันแล้วเพื่อนเขาไปนอนกันแล้วเขาไม่มีอะไรเลยไปนอนกันแล้ว
ตรงป้ากูไม่อยากจะพูดหรอกแก๊งแม่งไม่เหมือนรักเพื่อนเลยปล่อยเพื่อนโดนห่อไอ้กูงงจัด
อะไรเหี้ยเพื่อนโดนย้ำไอ้เหี้ยตัวเอง
แก๊งมึงแม่งแม่งมันเป็นเพชรที่เหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมเพื่อนตัวเอง
ไม่ต้องมาพูดหรอกไอ้เหี้ยแบบว่าอุ้ยว้ายว้าย
มึงจะแย่งกันอุ้มทำไมศพบักจะแย่งกันอุ้มทำไม
สิบนาทีสิบนาที
ไม้มึงหายแน่เหี้ย
ศพมันบักอยู่ข้างบนเนี่ยทำไมกูเห็นศพบักข้างบนนั้นอยู่ในมือใครเนี่ย
นี่ไงอยู่บนหัวมึงเนี่ยหยิบออกมาดิ
เฮ้ยถอยดิถอยดิถอยดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิให้พี่หมึกดึงลงมามึงออกมาดิ
ไม่ไม่กูเห็นมันอยู่ข้างบนกูเห็นมันอยู่ข้างบน
เออผมก็เห็นมันอยู่ข้างบน
ปล่อยเสื้อ
เออถือไว้ถือไว้
อย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
เบอร์เซ็ตลองหน้าเลยมันเหลือร้อยแล้ว
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ไม้ผมใหญ่แล้วพี่
มาแล้วมันมีไม้เหรอมันมีไม้กับอะไรขอดูดิขอดูขอขออุ้มนะเอ้ยเดี๋ยวนี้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 เอาแล้วใครดึงไปอ่ะใครดึงไปอีกแล้ววะ
มันจะดึงอะไรกันวะกูงง
ดึงใหม่ดิดึงใหม่ดิดึงมาใหม่ดิ
ใครดึง
ใครกดแต่เมื่อกี้
คนเดียวไปคนเดียว
เขียวออกมาดิ
หายไปไหนอ่ะ
บนบน
ไอ้เหี้ยมึงออกไปดู
เออ
เอามาดิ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 
ให้พี่หมึกอุ้มไว้
มึงออกมาดิหลบนี้หลบนี้หลบนี้หลบหลบ
ไปดู
หลบ
เลย
เอาไหน
ไม้กับปากหลาบอ่ะ
พี่ลองเช็ค
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ก็เหลือศูนย์ไงเหลือมัดเปล่าไงเฮียเนี้ย โอ้ เรียบร้อยเออปากหลามก็ไม้
แต่ไม้แต่ไม้มันก็หายไม่ใช่หรอ
หายหมด
มีไม้เก่านะกับไอ้เหี้ยเนี่ยอาวุธเปล่า
เหี้ยเนี่ย พรุ่งนี้มันก็เป็นก๊อตไมแฮนด์ไปแล้วกันไอ้เหี้ย
ไม้มึงหาย
ไอ้เหี้ยไมโลตัวโง่เลยมึงอะโดนกูดักโดนกูดักคุก
ยี่สิบเอ็ดต่อสอง
โง่ไอ้เหี้ยไมโล
ขาดปะเนี่ยนี่อันนี้เลือกขาดปะเนี่ย
นี่กูขอยืมคำเรียวได้ปะ
มันหายเมื่อไหร่วะอันเนี้ย
หายยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามา
อีกเนี่ยอีกสิบ
โอเคสิบนาที
ตำรวจต้องเซตอีกตำรวจต้องเซตอีก
มึงมึงไปนู่นไปไปนู่นไปไปไปอยู่ข้างนอกให้หมดไป
มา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 
นอก
กะว่าจะแก้พรุ่งนี้เอ้าตื่นมาเป็นงานอะไร งงไป งงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูขอคนหนึ่งที่แบบว่ามีมีความแบบไม่ใช่มีความรอบคอบสูงมากกับไปอยู่ข้างหลังคนเดียว
ผมเองก็ได้พี่ผมเองก็
อ่ะซีนไป
ไม่ไม่กูอยากให้มึงเล่นมากกว่าซีน
เออซีนมาเล่น
พี่โชว์ก็ได้
มึงให้ทำอะไรมึงมึงให้ทำอะไร
พี่โชว์แล้วกันพี่โชว์
เดี๋ยวกูเอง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 เลย
อ่าโอเคโบคนเดียวโบคนเดียวเลยโบโบคนเดียวเลยไม่ไม่
ไอ้เบาจะขาดมึงแนวหน้าไปอ่ะ
พี่บ่าวพี่แนวหน้าพี่บ่าวพี่แนวหน้าแนวหน้า
ลืมไปเฮียใส่ดาบซามูไรมาไอ้สัตว์
เออ
ลืมไป
มึงก็ต้องรำอะไรหน่อย
ไม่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 ไปก่อนก่อนเพื่อนเพื่อนเงียบก่อนเงียบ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 มึงฟังก่อนนะตั้งสติกันก่อนนะไม่ออกไปเล่นข้างนอกนะตรงนู้นนะทุกครั้งที่มึงทุกครั้งที่มึงเล่นนะมึงจะเล่นตรงนี้กันตลอดจำได้ใช่ไหมไม่มีการวิ่งออกไปตรงนู้นนะที่มันเป็นมุมอับอ่ะไม่เอานะแล้วทุกคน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 มี lockpick คนละกี่อัน
สามครับ
ผมมีสอง
โอเคโอเคไอคนไอคนมีห้านะไม้กวนหนึ่งกระเป๋าสิบหก
เออแบ่งนะแบ่งนะใครมีเยอะ
มีสี่มีสี่
มีกระสุนใครมีกระสุน
ฟังฟังฟังเสือไว้หน่อย
เฮ้ยมีมีกระสุนปะกูกูเซียนจัดเลยตอนเนี้ย
พี่แล้วผมขออีกอย่างนะพี่ถ้าเกิดแบบว่ามันได้เล่นจริงๆแล้วข้างในเขาชุบอะพยายามคุยกันนะพี่เพราะวงมันเล็กแล้วมันนัวมันบูทไม่ค่อยได้พยายามคุยกันนะพี่อย่าแย่งกันเล่นถ้าเกิดมันได้ชุบ
ก็เหมือนเดิมมึงถือศพ
มันมาเราเปล่ากูเล่นมุม
วงแดงวงแดงลมนะอ่าเดี๋ยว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 กูจะพูดให้กำลังใจพวกมึงนะคือตอนเนี้ยคือเราเล่นง่ายเว้ยคือกูไม่อยากให้มึงประมาทแต่ก็คือ มันโอกาสยากเว้ยที่มันจะรอดอ่ะเขา
เดี๋ยวหกนาทีเดี๋ยวหกนาที
เออต้องค่อยเล่นแบบว่าเล่นด้วยกันตรงเนี้ยที่พี่บอกเล่นตรงเนี้ยกูโทนไว้เนี่ยไม่มีอะไรเลย
แต่มึง
เออมันหายร้อยอยู่แล้วเพื่อนมันหายร้อยอยู่แล้วเชื่อกูดิ
เอ็ม ดี SMD แล้ว
ไอ้ขออีโมจิให้มันหนึ่งทีได้ไหม
จริงไหมครับ
ไม่ไม่เอางี้ทุกคนถ้าถ้าเขาประกาศจบอะพวกมึงใส่อีโมจิรู้มือได้ปะ ทวิตอะเตรียมทวิตอะ
มันมันน่ายังไม่จบปะมันน่ามันน่าจะเหลือสองบูปะถ้าสองไอคนนี้หายอะ
ไม่รู้อ่ะพี่แต่
ย้ำต่อเลยพี่
เมื่อกี้มันอย่างเดียวเนี่ยเมื่อกี้มัน
หาต่อนะหาต่อไม่ไม่เอ้ยประกาศเอ้ยอันอันอันเมื่อกี้ก่อนเท่าไหร่อันเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะหายไปประมาณกี่นาทีแล้ว
ถ้าเมื่อกี้มีเป็นห้า
เอางี้เอางี้มึงจดมึงจดไม่ไม่เมื่อกี้มึงจดไว้สักสิบนาทีแล้วกันเดี๋ยวต้องหามันย้ำต่อเว้ยเอาให้มันจบไปเลยวันนี้
ก็ไม่พี่ก็นี่ไงก็
มึงเปล่าเลยเหรอ
จบไปดิจบไปดิ
จบไปแล้ว
จบ
จบไปแล้วจบไปแล้วคนที่มาเข้าตู้จบไปแล้วหนึ่งเจ็ด
เหลือห้านาทีนะ
ถ้าหายเหลือหนึ่งบูถ้าหายเหลือบูหนึ่ง
แหมพี่หมึกก็หายหมดร้องนะพี่
มันขายไข่ ไอ้ไอ้เฉิน
ทีเดียวพรุ่งนี้อ่ะประมาณอีกสักสิบอันอ่ะ
ไม่ไม่เฉินเฉินมันมันขายไข่เดี๋ยวเราขายอาวุธให้มันด้วย
มันมันบอกว่าอะไรมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนีนอนไปนอนใหม่อ่ะเนี่ยวันนี้มึง
จบวันนี้เลย
มันพลาดเลยมันพลาดมันพลาด
พี่กูจะนอน
อ่ะจะนอนแต่วันนี้จบอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ฟาร์มมันน่าจะหนีไปฟาร์มเพื่อนอาวุธไม่มีแล้ว
ว้าว
พี่พี่แบบมีใครมีลำโพงไม่เหงาจัดเลย
อยู่อยู่ได้ไม่เห็นตั้งแต่มีไม้มีมีดจน
อย่าอย่าเปิดอย่าเปิดนะลำโพงอ่ะ
เงียบวันนี้มีกระสุนไหม
เฮ้ยมึงฟังกูไอ้ติ่มซำทันนะสองตีสองครึ่งไอ้ติ่มซำเอ้ยไม่ทัน
ทันทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
สี่สิบเจ็ดพี่สี่สิบเจ็ด
ไม่คือไม่คือถ้าหมอหมอออกเลยสิบคนแต่ตอนนี้ไม่มีสิบห้าเออถึงเวลามันไม่รู้อ่ะรอดู
สุดท้ายแล้วมันก็ว่าจะมาดอนแคร์เลยป่ะมันดอนแคร์เลย
ไม่ชิวไอ้เหี้ยเหลืออีกสองบูควยมึงอุ้มตัวหลุดมันโง่ๆก็ชนะแล้ว
ตัวเดียวถ้าไอ้ที่นี่หายคือตัวเดียวตัวเดียว
เบ้อเบ้อเบ้อเพื่อนเพื่อนอย่างนี้ได้ไหมก็เก็บไว้สักบูนึงเหลือพรุ่งนี้ก็ต่อ
ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
บ้าบ้าขำๆอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงไอ้นี่นะมึงมึงมึงเล่นเล่นมีดกันเยอะนะเพื่อน ลงปืนแล้วอุ้มแล้วอุ้มอุ้มตำรวจกลับมาด้วยนะมึงอุ้มมันกลับมาด้วยนะ
จากจากจะจบสามสิบใบอะจบทะลุสี่สิบอะ
โอ้ย
ไม้หาย
เลยเราพลิก
ฮัลโหลพี่
ศพเนี้ยไม้กับปากหลามเนี่ยศพนะ
เงินอ่ะเขาไม่ได้เอาเข้าประมูลแล้วเว้ยเขาไปขึ้นอาวุธใหม่ ไอ้เหี้ยรู้มือจัด
ก็หาแล้ว
ไอ้ควยฟอร์มจะมาตีกูกากกากเหมือนเดิม
เฮ้ยฟัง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  ฟังนะฟังนะทุกคนอันนี้สาระนะคือกูจะบอกว่าพวกมันอะ มากเว้ย
กูว่าตำรวจตำรวจอะไรเนี่ย
ปีปีศาจกลับมาแล้วปีศาจกลับมา
ไม่มึงฟังกูบอกให้พวกมึงฟังกูแล้วกูทำเสียงหมูกลางไฟไฟแรกอะไอ้เหี้ย
กูได้ยินกูได้ยินกูได้ยินอยู่ไอ้เหี้ย
พี่โบ
โบโบอยู่ข้างหลังโบอยู่ข้างหลังโบคุมข้างหลังตัวเดียว
เคยเฟกของอ่ะ
คนมึงปักก้ากูกูชุบเพื่อนไปเก้าคนไหนไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยโฟนแบบแบบนี้ชื่นชม
มึงว่ากูใจร้ายไปว่ากูเอามีดมันไปอันหนึ่งอะ เข้า จี โอ ไปแล้ว
ปล่อยไปพี่โนสนโนแคร์
ฝากฝากบอกอาจจะไม่ได้นะ
พี่มึงแต่เห็นเห็น
จี ที โอ เคสแรกนี่พี่เอามีดหายเลยเหรอ
รออะไรอ่ะไม่สองเคสสองเคสเลยกูกูอุ้มขึ้นขึ้นตัว อุ้มขึ้นอุ้มขึ้นสามเคสมั้งมีไอ้เปียกรอดไปตอนนั้นละ
ไอ้เหี้ยไม้ก็เกมวะพี่
พี่ถ้ามันไม้
ไม้ยี่สิบเอ็มไหม
ภูเขียวนะผมบอกเลยแม่งร้อง
เออแต่แต่ไม้ผมว่าผมว่า
อย่างนี้แล้วน่าเจ็ดเอ็มไม่ได้อย่างนี้แล้วได้
แต่ไอ้เฉินน่ะมันบอกว่ามันมีศึกหนักนะวันนี้
อย่าอุ้มเขาเยอะนะเว้ยระวังได้ลงไปสตาร์ทาวเทรนนิ่งนะเว้ยบอกก่อน ไอ้เหี้ยไปตีเขาเกินแล้วลงไปเทรนนิ่งสตาร์ทาวอีกทำไง
ไม่ตำรวจมาตอนไหน
เจ็ดเอ็มอ่ะมาแล้วไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
สามนาทีก็
ไม่มาแล้วเขาเขาไล่เคสนอกแล้วพี่
ไม่ใช่ไหนวะไม่ใช่ไหน
เมื่อกี้เขายังไล่เคสนั่นอยู่เลยพี่อยู่วัวอยู่เลย
แต่ว่าเขาน่าจะเอาเคสอดีเพราะว่าเคสอดีเยอะกว่า
เหลือสองนาทีแล้วไปหามันได้ไหมไอ้คนที่โดน
เอางี้ถ้ายังไม่มีใครมากูขอนั่งกินข้าวแล้ว
ไปหนึ่งนาทีเข้าไปหนึ่งนาที
สองนาทีสองนาที
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ตอนนี้จะสองนาที
จะสนใจมันไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะเวลานี้ไปตรงไปเติมกูเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีค่าป่ะเนี่ย
คุยกันเศร้ามันไหนวะมันไหนวะมันไหนวะ
ไอ้ขี้ดักแด้ อ๋อโอเค
ขอได้เมื่อไหร่ดิไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้ขี้ดักแด้มึงอยู่ไหน
ไปยังไงวะ
เอ้ยพี่ดูพี่ดู
ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้
ไอ้เจ้าไมโลทีมาแต่ไม่ได้ตีเลยอาวุธหายอีกมึงไอ้ควย
กูร้องอ่ะ
หลงอะไร
มีร้องอ่ะบอกเลยยี่สิบเอ็มอ่ะวิ่งงอแงเนี่ย
หมอหมอเกตเจอเล็กร่างคาบูแดดดิไปดิไปในตู้ดิ
คาบูแดด
เจอกูร่างคาบูแดดดิไปคุยในตู้แล้วกันพี่เกต
ไปดิมึงไงคุยไปสุ่ม
อ้าวศพอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไปดูดิมันยังไม่รู้กันเลย
เอา
เอาอยู่ข้างในครับฝั่งนู้น
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตำรวจมีเหวอไม่มีนะเคลียร์เคลียร์ตำรวจบอกเคลียร์เคลียร์
ไหนสดไปไหนอ่ะ
อ่ามีอะไรคุยกับน้องมันไหม
เรามากันไปเยอะเลย
ได้ไหม
ไม่น้องน้องน้องน่ารักน้องมันเพิ่งเข้ามาตอนนี้เองไม่ไม่เกี่ยวน้องนี่ไม่เกี่ยวเข้ามาตอนนี้เอง
อ่าโอเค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 
ผมได้ไหมเนี่ย
ใครวะ
เสียงโคตรหล่อ
เมโลจำผม
อ๋อโอ้โหแล้วทำไมไปเข้าไดมอนด์เฮดอ่ะ
เออไม่มา GAGEENANG อ่ะน้อง
นั่นแหละผมทักแล้วคุณหมึกบอกว่าอะไรอ่า
อ๋อแต่ถ้าเกิด
ไม่ไม่เดี๋ยวถ้าเองเข้าอ่ะ
ไม่ไม่
สล็อตเบา
เอางี้จบนี่มึงก็ออกมาเดี๋ยวกูแทงบอก
มามาจากซีจีด้วยป่ะเนี่ย
พี่โบวิ่งเดินออกมา
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ของกูแหละ
จบจบ
บายพี่บายบายบายพี่บายบาย
โอ้
มึงต้องล้างกูนะ
มึงมึงก็ไปสูบเขาก่อนมึงเอาเอาไม้คืนจากแก๊งก่อนเห็นป่ะ
สูบก่อนสูบก่อน
ไปสูบก่อน
เองอะดิพี่
ก็แต่เขาเขาก็ต้องซื้อให้มึงมึงอยู่ในแก๊งก่อนแล้วอ่ะเออตอนรีแก๊งเขาต้องซื้อมึงก็สูบไปเสร็จแล้วค่อยออกมา
ไม่เป็นไรพี่มันสนุกครับเอาเล่นเอาสนุก
อันนี้กี่บูเนี่ย
ไม่ได้
ตีกี่บูเนี่ยตีกี่ทีติดไหนตีกี่ทีติดไหน
ทนหน่อยนะอยู่ในประเทศมันก็เหนื่อยหน่อย
โอ้ยกล่องตีอาวุธไอ้สามร้อยกล่องอ่ะ
ไม่แต่แต่ถ้าอันนี้อันนี้แบบว่าแบบพูดพูดแบบจริงๆนะพี่คิดว่าพี่คิดว่าเขาน่าจะคืนให้อยู่แล้วเล่น story กับเขาอะ
แล้วแล้วถ้าแก๊งเขาไม่มีคืนละพี่ทำไงอ่ะ
เขาก็เอาเงินประมูลดิอ๋อหรือไม่มี
airdrop ก็ไม่ได้จะเอากล่องอาวุธจากไหน
มึงเป็นอะไร
อันนี้ต้องต้องเชงเชงสอดนะครับเนี่ย
มึงก็ไม่ต้องไปรอเขาเขาก็พูดดี
เบาเบาเบาเขาพูดดีเขาพูดดีเบา
เขาพูดดี
ไม่อย่าเหมารวมทุกคนเว้ย
ไม่ใช่
มันมีแค่บางคน
ใช่
เออ
คนนี้ไงที่มาช่วย story
ไอ้นี่ไอ้เมโลนามสกุลซอยตันใช่ไหมนี่
ใช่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 
เออเรามาจากซีจีเหรอ
อ๋อคนนี้เหรอที่เล่นไดโนเสาร์กับเราอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เออเอ้าไอ้เหี้ยเราเพิ่งเจอกันเอง
คนนี้เหรอที่เป็นไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่ไม่บอกแล้วเขาไม่จบกับเราไงพี่เจอเราเอาสุดพี่บอก
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเขาช่วยเราเล่นอยู่นะเล่น story ไดโนเสาร์
ขอบคุณครับยี่ยี่บาทขอบคุณครับ
ได้เหรอคน
ไปยังครับ
ไอ้ที่ไปกระทืบโอ้อีกยี่สิบหกวิครับ
โอเคครับเจอกันนะครับน้องก็สู้ๆ
สู้สู้สู้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใจมา GAGEENANG ได้เปลี่ยนใจมา GAGEENANG ได้
อุ้ยเอ้า
เจอกันเจอกันเจอกันน้องพี่คิดว่างี้นะ
ว่าว่าจิมเฮด
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ขอให้ได้ขอให้ได้ไหมคืนไวๆครับ
โอ้โหดูดิดู mindset เรากับ mindset เขาดิมันต่างกันไหมเนี่ย
ออกไปเดี๋ยวก็ได้แล้วครับ
อุ้ย
โอเคโอเคสู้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 
เจอน้อง
ไปแล้ว
เก่งมากเว้ยมึงเก่งมากเว้ย
เก่งมากเก่งมาก
เวลาเหลือ
ไปไปไปมีมีมีไอตัวท้ายตัวท้ายต้องหายเจอตัวท้ายหายเจอ
มีมีเวลาต่อมีเวลาต่อมีเวลาต่อ
ผิดรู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 
ผิดรูผิดรูผิดรู
มึงเสียผิดรูหรอ
อันนี้เหมือนอสุจิกำลังไหลอ่ะเหมือนอสุจิกำลังแบบตามหา
อะไรเนี่ย
พี่บอกพี่บอกไม่มีผู้หญิงพี่พี่ให้เกียรติหน่อย
เออขออนุญาตไป sleeping
มีบอกน่าจะชินละ
ขอโทษนะมี่ขอโทษนะ
โหลพี่ผมไป sleeping นะพี่
ยังยังยัง
เฮ้ยหาขอขอหาหาเยอะก่อน
ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนไอ้เสือ
ไม่ไม่ไม่มึงแต่เอาหมอออกสองสามสิบไม่ใช่
เป็นไรพี่
อะไรมันทันมันทัน
ไม่ก็เราดูมันออกไม่หมดหรอกเนี่ยมันยังออกไม่หมดเลยเนี่ยมันอยู่ตั้งสิบห้าคนเนี่ย
สามสิบห้าจุดอยู่สามห้าคนอ่ะตายแน่
ไม่กูขอแค่สิบคนกูขอแค่สิบคนพอให้ห่อได้พอเว้ย
ไม่แล้วใครเอารถมาดิสัตว์มึงเอาออกเดี๋ยวนี้เลย
รถน้องกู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 
พี่เบาครับขับเลยครับพี่เบา
ออกไงอะพี่
ออกได้ได้ได้
นี่นี่นี่ให้มัน
SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรามี SMD ยังมีเพื่อนเราทุกประสบการณ์เป็นของไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ใน SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่